สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มต้นกันด้วยการปลูกต้นไม้นะคะ มีพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ค่ะ ถามคำถามมาว่าเขาจะออกรถคันใหม่ดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ารถคันใหม่ค่ะ รุ่นใหม่มันก็ดูสวยดีนะ อยากจะออกรถใหม่โปรโมชั่นก็ดีนะคะ ได้งานใหม่ อยากฉลองงานใหม่ อยากออกรถค่ะ วันนี้พี่วีมีไอเดียนะคะ ในการตัดสินใจว่าเราควรที่จะออกรถคันใหม่หรือเปล่ามาแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ทั้ง Facebook และ YouTube Happy Life by Weeranoot นะคะ เวลาที่เราค่ะจะตัดสินใจว่า เอ๊ะ เราจะเลือกซื้อนะคะ รถคันใหม่ดีหรือเปล่านะคะ มันเหมือนกับเรามีรถคันเก่า แต่เราก็ไปเห็นรถคันใหม่แบบเนี้ยนะคะ มันก็สวยนะ เอ๊ะ จริงๆรถคันเก่าก็มีอยู่แล้ว เราจะเอารถคันใหม่เนี่ย มาแทนรถคันเก่าดีหรือเปล่านะคะ คำถามนี้ค่ะ ถ้าเราใช้อารมณ์ความรู้สึกในการตัดสินใจค่ะ มันก็อาจจะได้คำตอบที่หรือว่าผลในการตัดสินใจที่อาจจะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็ต้องวัดกันเอานะคะ เพราะว่าเราใช้อารมณ์ความรู้สึกในการตัดสิน แต่ว่าถ้าสมมุติเรานะคะใช้หลักการและเหตุผลในการตัดสินใจนะคะ หลักการนี้หรือวิธีการแบบนี้นะคะ ใช้ได้กับทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องของครอบครัว เรื่องสัมพันธภาพ เรื่องหน้าที่การงาน หรือแม้แต่เรื่องเงินนะคะ หลักการก็คือว่านะคะ เวลาเราจะซื้อของอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ให้เราลองคิดดูว่า สิ่งที่เราจะซื้อนั้นเนี่ยนะคะ เป็นทรัพย์สินหรือว่าหนี้สินนะคะ ทีนี้เราก็ บอกว่าบางคนบอกซื้อรถนี่มันเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินนะคะ ถ้ารถคันนั้นค่ะที่เราจะออกมาสมมติว่าเจอรถนะคะโปรโมชั่นนะคะ แบบว่าเป็นยี่ห้อที่เขาเปิดตลาดมาใหม่นะคะ ราคาดีมาก ดาวถูกมากเมื่อเปรียบเทียบกับรถสเปคเดียวกันเนี่ยนะคะ ในท้องตลาดเนี่ยมันถูกกว่าประมาณสัก 300,000 โหมันยั่วยวนใจนะคะ แสดงว่าการตลาดเขานี่สุดยอดนะคะ ทำให้เรารู้สึกอยากซื้อ แต่ว่า ให้เราถามค่ะว่า สิ่งที่เราซื้อเนี่ยเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สิน ถ้าเราออกรถคันนั้นมาเพื่อหารายได้นะคะ เพื่อส่งของแล้วเกิดรายได้ก่อเกิดรายได้นะคะ ทำโลจิสติก ทำขนส่ง รับส่งนักเรียนนะคะ ขนส่งของ หรือว่าเอาไปช่วยส่งของในกิจการของเราเนี่ย อันนั้นอาจจะอยู่ในอีกโหมดหนึ่ง แต่สำหรับวันนี้นะคะ พี่วีเป็นเรื่องของคนที่ทำงานนะคะ ออกรถมาเพื่อใช้ทำงานค่ะ ออกรถไปเพื่อขับขี่นะคะ ไป ที่ทำงานแล้วก็ขับกลับมาค่ะ คำถามเนี้ย สมมุติว่าเราอยู่ในโหมดเนี้ย แสดงว่ารถที่เราจะออกมาเนี่ยเป็น อะไรคะ เป็นหนี้สินนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นหนี้สินแล้วเนี่ย ถามคำถามต่อไปค่ะว่าในขณะนี้เนี่ยที่เราเดินทางอยู่เนี่ย เรามี ยานพาหนะนะคะ หรือว่ามีรถเนี่ยในการใช้เดินทางอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าใช่แล้วแล้วก็นะคะ ขณะนี้บอกได้เลยว่าเรายังไม่ควรค่ะ เพิ่มหนี้สินให้กับชีวิตของเราค่ะ เพราะว่าขณะนี้นะคะ เป็นช่วงที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเฉพาะโรคที่มันอุบัติซ้ำอย่างเช่นโควิด-19 เนี่ย มันทำให้เราจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายนะคะ การก่อหนี้เพิ่มจำนวนมากเนี่ย เราจึงต้องให้ความตระหนักไว้อย่างมากค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความพร้อมค่ะในการซื้อนะคะ มีทรัพย์สินเดิมอยู่แล้วมากมายเนี่ยถ้าเราตัดสินใจซื้อเนี่ยซื้อด้วยเงินสดเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณจะตัดสินใจมีหนี้สินและหนี้สินนั้นเนี่ยมีการผ่อนชำระด้วยค่ะ ให้เราพึงระวังไว้นะคะ อย่างมากๆเลยนะคะ ก็ฝากเป็นไอเดียเอาไว้นะคะ ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรค่ะนะคะ อยากฝากให้ดูนะคะในเรื่องของว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินนะคะ เรามีของเดิมอยู่หรือเปล่าจำเป็นแค่ไหน เราพร้อมหรือยังที่จะมีหนี้ในระยะยาว แล้วเราพร้อมที่จะรับดอกเบี้ยจำนวนมหาศาลนั้นหรือยังนะคะฝากเป็นไอเดียไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่วีนะคะช่อง Happy Life by Weeranoot ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปปลูกต้นไม้ต่อนะคะ ต้นไม้สวยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ